หาหอยครับมาหาหอยหาหอยตอนกลางคืนครับ โอ้โห เลิกงานมาเนาะ
เจ้าพ่อ
หาหอย
หอย
นี่ได้ไปแล้วได้ไปแล้วหอย
หอยมันอร่อยนะหอยเชอรี่
<coughs> ได้หอยไปแล้วครับ หาหอยกัน หาหอยตอนกลางคืนนี่ น้ำก็ ขึ้นเรื่อยๆครับแล้วก็หอยนี่ก็ ตอนแรกๆมาก็ได้อยู่ ฮะ เขาบอกเขาเจอปลาช่อน นี่ครับ น้ำขึ้น ถึงนี่แล้วครับ เคยมานั่งอยู่ตรงนี้ ยุงนี่ไม่ต้องพูดถึงครับโน่นนะ หอยนี่ต้องรอให้ดึกๆสักหน่อย แต่เราไม่ค่อยมีเวลาครับเราต้องกลับไปกินตอน ทำกับข้าวเย็นตอน ทุ่มสองทุ่ม ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นครับผม อะไร เฮ้ยนึกว่าหอย นี่ครับลูกเล็กๆ อันนี้ เล็กไปครับยังไม่เอา นี่ลูกเล็กไป ไว้ก่อน ลูกใหญ่ๆนี่ก็ ใช้สายตาแหละครับ เราจะไปหาที่อื่น ตรงฝั่งทางโน้นครับ ถ้าฝั่งนี้ก็หาไปหมดแล้ว ถ้าขึ้นดึกนี่ก็ไม่ทันแล้วครับ เราไม่ค่อยมีเวลา เอาพอได้กินครับ คนละกระสอบเล็กๆไหนโชว์กระสอบสิ นี่ไงครับนี่กระสอบของเขา นี่ครับ
ครับประมาณนี้แหละประมาณนี้ใส่หอย
ได้อยู่นะนี่ โห ยุง นี่ครับ คนละถุงเล็กครับ
ปูด้วยมีปูด้วย
ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณมากครับที่รับชม